เดือดดาลค่ะ อ็องโตนี่ มาร์กซิยาลเล่นไม่ได้ดั่งใจค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมข่าวบันเทิงวงการกีฬาไว้มากมายค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาภายในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุนช่อง สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ปักหมุดได้เลยค่ะ ข่าวแรกนะคะ เดือดดาลค่ะ อ็องโตนี่ มาร์กซิยาลเล่นไม่ได้ดั่งใจค่ะ เอริก เทนฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พอใจกองหน้าเลือดเฟรนช์ขั้นสุดที่ไม่ยอมช่วยเล่นเกมรับจนเกือบทำให้มิเกล อัลมิรอนทำประตูได้ ภาพที่เผยออกมานะคะว่าเอริก เทนฮากเนี่ยหงุดหงิดมาร์กซิยาล ซึ่งทาง Daily Mail สื่อเมืองผู้ดีได้เผยว่า นายใหญ่ชาวดัชรู้สึกโกรธมากๆ และมองว่าลูกทีมวัย 27 ปี รายนี้ขาดความพยายามนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ดูเหมือนว่ามาร์กซิยาลเนี่ยจะแสดงท่าทีกลับไปแบบเชิงลบ และโบกไม้โบกมือด้วยความไม่พอใจใส่เจ้านายของตัวเองเช่นกันค่ะ แล้วต่อมานะคะ มาร์กซิยานค่ะ ที่เกมนี้ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่ 61 ค่ะ นับเป็นอีกครั้งนะคะที่เทนฮากเจอปัญหาภายในนับตั้งแต่เข้ามาคุมบังเหียนปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องที่มักเกิดขึ้นกับนักเตะระดับสตาร์ของทีม เช่น คริสเตียโน โรนัลโด เจดอน ซานโช และยังมีข่าวลือว่าไม่ลงรอยกับราฟาเอล วารานด้วยค่ะ ยังคงอยู่กับกระแสของบอลคู่เตะเมื่อคืนนะคะ พอล สโคลค่ะ วิจารณ์อย่างหนักใส่2แข้งแมนยูนะคะ เกมที่แพ้นิวคาสเซิลค่ะ พอล สโคลนะคะ ตำนานกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สุดจะหัวเสียกับฟอร์มการเล่นของแข้งทีมเก่า โดยเจาะจงไปที่2นักเตะที่ทำผลงานแย่ ในเกมบุกพ่ายนิวคาสเซิลด้วยสกอร์0-1 เกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกัน และในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คล่าสุดนะคะ พอล สโคลที่ทำหน้าที่เป็นกูรูให้กับรายการพรีเมียร์ลีกออกมาบ่นยับเลยค่ะ กับการที่มาคัส แรชฟอร์ดแสดงท่าทีไม่พอใจตอนที่โดนเปลี่ยนตัวออกไปนะคะ ทางด้านพอลก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะประหลาดใจอะไรกันผมไม่เข้าใจ เขาคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำสมควรให้อยู่ในสนามต่องั้นหรอ เขาเป็นผลเสียต่อทีมมากกว่าผลดีซะอีก ปีที่แล้วมาคัสทำได้อย่างยอดเยี่ยมและเขามีความสามารถแบบไม่ต้องสงสัย แต่เมื่อคุณตัดสินจากการเดินออกและพฤติกรรมแบบนั้น ผมคิดว่ามันไม่เป็นผลดีต่อทีมเลย เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีประสบการณ์มากที่สุดในตอนนี้ เขาเป็นผู้เล่นที่เป็นแบบอย่างให้คนอื่น ทั้งไมนูและกานาโช นอกจากนี้มีเพียงแค่แรชฟอร์ดที่โดนสโคอัดยับนะคะบรูโน่ แฟร์นันเดสก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หนีไม่พ้นคำวิจารณ์เช่นกันค่ะ โดยพอลก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าบรูโน่ก็อีกคนดูสิ เขามีความสามารถยอดเยี่ยม เขาสามารถทำประตูและสร้างการทำประตูได้ แต่ผมน่ะอยากที่จะอยู่ในห้องแต่งตัวก่อนเกมเสียจริงๆ และอยากเห็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมสั่งเขาให้อะไรบ้าง ตำแหน่งไหนที่เขาถูกสั่งให้เล่น แล้วตรงไหนที่ต้องยืนในสนาม ผมมองเขาเป็นผู้เล่นหมายเลข10 มันเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาเท่าที่เขาจะสามารถเล่นได้ในการผ่านบอลและทำประตูเองได้ แล้วเขาไปอยู่ตรงไหนในคืนนี้ เขาไม่เคยอยู่ในตำแหน่งนั้นเลย ผมเห็นเขาอยู่ทางซ้ายทางขวา บางครั้งก็เป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยืนต่ำที่สุดนำบอลขึ้นมาจากผู้รักษาประตู ผมไม่คิดว่านั่นจะเป็นเรื่องที่ดีต่อทีมเลย มันเป็นแผนการเล่นและเป็นวิธีที่แย่ เราไม่รู้หรอกว่าผู้จัดการทีมบอกให้เขาทำแบบนั้นหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าที่เขาทำในสนามเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการมากกว่า มาฟังข่าวที่ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยกันบ้างนะคะ ทีมที่ 5 อาร์เซนอล กระทุ้งทะลุหลักร้อยเม็ด อาร์เซนอล สโมสรจากพรีเมียร์ลีก สร้างชื่อเป็นทีมที่ 5 จาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรป ที่พังประตูได้ครบ 100 ลูกของทุกรายการในรอบปฏิทินปี 2023 หลังลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในรังตัวเองเมื่อวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เอาชนะวูฟด้วยสกอร์ 2-1 อาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกไม่พลาดเก็บ 3 แต้มที่เอมิเรตส์สเตเดียม นัดต้อนรับการมาเยือนของทีมหมาป่า โดยพวกเขาได้ 2 ประตูในช่วงต้นเกมจากบูคาโยซาก้าและมาตินโอเดกาดทำให้ทีมของมิเกลอาร์เตตาผู้จัดการทีมชาวสเปนิชเป็นทีมที่ 5 ในลีกใหญ่ของยุโรปที่สอยตาข่ายได้ครบ 100 ประตูแล้ว จากการลงเล่นในทุกรายการของปี 2023 ค่ะ สำหรับ 4 ทีมก่อนหน้านี้ที่ยิงได้ครบ 100 เม็ดไปก่อนแล้วประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์ลีกเมืองผู้ดี ซึ่งถึงขณะนี้เช็คบิลฝ่ายตรงข้ามไปแล้วถึง 137 ประตู เนื่องจากว่าพวกเขามีเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์เป็นตัวอันตรายในแผงรุก ถัดมานะคะในอันดับที่ 2 ได้แก่เรอัลมาดริดค่ะ สอยตาข่ายไปแล้ว 119 ประตู ซึ่งแม้พวกเขาจะปราศจากคาริมเบนเซม่าดาวยิงคนสำคัญไปแล้ว แต่จูดเบลลิงแฮมย้ายมารับภาระแทนได้อย่างน่าทึ่ง สำหรับอีก 2 ทีมล้วนเป็นสโมสรจากบุนเดสลีกาคือบาเยิร์นสอยไปทั้งหมด 111 ประตูและเลเวอร์คูเซนสอยไปทั้งหมด 110 ประตูค่ะ คาร์โล อันเชลอตติ คุยโว โรดิโก้ กลับมาท็อปฟอร์ม คาร์โล อันเชลอตตินะคะ กุนซือเรอัลมาดริดมั่นใจโรดิโก้ สตาร์ตัวรุกเลือดแซมบ้ากลับมาท็อปฟอร์มเรียบร้อย หลังนักเตะทำประตูได้อีกแล้วในเกมสอยกรานาดาด้วยสกอร์ 2-0 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา พร้อมพูดถึงเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างบาร์เซโลนากับแอตเลติโกมาดริดได้อย่างน่าสนใจ คาร์โล อันเชลอตติ เฮดโค้ชของเรอัลมาดริดเชื่อว่าตอนนี้โรดริโกปีกคนสำคัญชาวบราซิเลียนได้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมที่สุดของตัวเองอีกครั้ง หลังจากที่ดาวเตะวัย 22 ปีทำได้อีกหนึ่งประตูในเกมลาลิก้าสเปนนัดล่าสุดที่ผ่านมา ราชันชุดขาวเปิดบ้านพิชิตกรานาดาด้วยสกอร์ 2-0 ที่ช่วงต้นฤดูกาลโรดริโกทำประตูแทบไม่ค่อยได้ พร้อมกับเคยเปิดปากยอมรับว่าไม่ค่อยแฮปปี้กับการเล่นเป็นกองหน้า อย่างไรก็ตาม 5 เกมหลังสุดเจ้าตัวจัดไปถึง 7 ประตู พร้อมกับทำ 4 แอสซิสต์ ชัยชนะนัดนี้ทำให้เรอัลมาดริดแซงจีโรนากลับขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในตารางคะแนนลาลิก้า ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า โดยลงแข่ง 15 นัดมี 38 แต้ม อันเชลอตติได้พูดถึงเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างบาร์เซโลนาทีมอันดับ 4 กับแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับ 3 ที่จะฟาดแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมนี้ค่ะ เรอัลมาดริดนะคะ คัมแบ็กหัวฝูง เฝ้ารังถลุงกรานาดาเฮสบายไร้พ่าย 13 นัดติด โทนี่ โครสค่ะ โชว์เท้าช่างทองตักบอลคืนบราฮิม ดิอาซ ตะบันเม็ดแรกตามด้วยครึ่งหลังโรดริโก โกเอส กดปิดจ็อบเรอัลมาดริด คัมแบ็กจ่าฝูงคืนจากจิโรนาแม้แต้มเท่ากันที่ 38 คะแนน แต่ผลต่างประตูดีกว่า เปิดถิ่นอัดไปทั้งหมด 2-0 พร้อมพกสถิติไร้พ่าย 13 นัดติดทุกรายการ ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนคืนวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดวางเป้า 3 แต้มเท่านั้นเพื่อทวงคืนจ่าฝูง ด้วยผล Head to Head นัดแรกดีกว่า เปิดรังปะทะลองบ๊วยลีกกระทิง ขอบคุณมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะคะสำหรับการรับชมรับฟังข่าวสารอัปเดตฟุตบอล หากอ่านออกเสียงใครผิดพลาดไป ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นเช่นไรติดตามได้ทางช่อง iStadium Football Variety สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ